สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเยี่ยมนาน้องการ์ตูนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก่อนอื่นให้น้องการ์ตูนแนะนำตัวก่อนค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า แม่การ์ตูนจ้าอยู่บ้านดอนไผ่จ้าหนองคายค่ะ
อำเภอทาบอ
อำเภอ
อำเภอหยังคะ
อำเภอโพตากจ้า
อำเภอโพธิ์ตากเนาะจังหวัดหนองคายจ้ะอ่าแม่การ์ตูนโอ้ยให้เอิ้นแม่พุ่นตินี่บ่ติ
จ้าอำเภอโพตากจ้า จ้า
แม่การ์ตูนอันแม่การ์ตูนนี่ใส่ผลิตภัณฑ์โฟที่มาโดนปานใดล่ะคะ
จ้า กับปีกว่าแล้วจ้า
ปีกว่าแล้ววิธีใส่อันเว้าวิธีใส่ให้ฟังนิดนึงค่ะใส่ในหน้าเขา
จ้า ค่ะ ก็คือตอนแรกก็แซ่แซ่เนี่ยจ้ะแซ่เมล็ดพันธุ์เนี่ยจ้ะ
อืมแช่โดนปานใดคะ
แซ่ก็ มือคืนหนึ่งพุ่นล่ะค่ะ
คืนหนึ่งใส่ปริมาณผสมเท่าใด
ก็คือใส่ซ้อนหนึ่งแหละจ้ะซ้อนพูนๆใส่กระบะปูน
อ่า อ่า กับกับน้ำปะ
กับน้ำจ้ะ
กระบะปูนพอดีเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ แล้วก็แซ่คืนหนึ่ง
แช่หนึ่งคืนแช่หลังจากแช่กับกับบ่ได้แช่นี่มันต่างกันยังไงคะ
ต่างกันอยู่ค่ะ ก็คืออันบ่แซ่นี่มันก็สีเหลือง
อืม อืม
อันแซ่นี่มันก็สีพอขึ้นมามันก็เขียวเลยค่ะ
เขียวเลยแล้วมีหากงอกมันบ่คะคืนเดียวหากงอกหมดเลยบ่คะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ขึ้นแม่นค่ะ มันเป็นปากกระจาบขึ้นเลยค่ะขาวเลย
ค่ะบัดที่นี่อันหน้าหน้าที่เฮาเห็นอยู่ตอนนี้นี่
จ้า
เห็นว่ายังบ่ทันได้พ่นเลยมันบ่คะเนี่ย
ยังค่ะมิตรแซ่จ้ะแซ่อย่างเดียวจ้ะแม่น
แช่อย่างเดียวได้ค่ะเนี่ย นานาหวานนะคะนาหวานแล้วก็เพิ่งแช่อย่างเดียวเองนะคะยังไม่ได้พ่นเลยแล้วที่นี่ที่ผ่านมาน่ะแม่การ์ตูนนี่พ่นแบบใดคะใส่แบบใดลองแนะนำนิดนึงค่ะ
จ้า จ้า การ พ่นก็คือประมาณได้เดือนกว่าๆแล้วก็พ่นจะเริ่มพ่นค่ะ
หลังจากหลังจากเข้าบานแล้วเดือนกว่าๆค่ะพ่นพ่นพ่นโดยวิธีใดคะ
แม่นค่ะแม่นจ้ะ
ใส่โดรนหรือว่าใส่คน
ใส่เครื่องจ้ะเครื่องค้นค้นพ่นเนี่ยจ้ะ
ใส่ คนพ่นเองเลยแม่นบ่คะ
จ้ะเครื่องพ่นเนี่ย
ค่ะพ่นแล้วก็อ่าหลังจากนั้นล่ะคะ
ก็ได้อีกเดือนหนึ่งแล้วค่ะพ่นอีกรอบสอง
พ่นอีกรอบสอง
จ้ะ
อ่าในในตลอดฤดูกาลนี่เฮาพ่นจักเทื่อคะ
สามเทื่อค่ะ
สามเทื่อครั้งที่สามตอนใดคะ
อันตอนมันที่ตั้งท้องนะคะ
ก่อนตั้งท้องเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ผลผลิตคิดว่ามันแตกต่าง ที่ก่อนน่ะเฮาสิใส่นี่เฮาเฮาเคยซื้อปุ๋ยเฮาเคยซื้อปุ๋ยร้อยไร่นี่เฮาเคยซื้อปุ๋ยจักเท่าใดคะ
จ้ะ หกหมื่นกว่าบาทเท่าไหร่ค่ะ
หกหมื่นบัดนี้หลังจากที่เฮาใส่โฟที่เขามาแล้วเฮาใส่ปุ๋ยเหลือเท่าใดคะ
แม่นจ้ะ ใส่ปุ๋ยก็ลดลงก็ครึ่งต่อครึ่งด้วยค่ะ
ครึ่งต่อครึ่งแล้วแล้วผลผลิตล่ะคะบอกถึงเรื่องผลผลิต
แม่นจ้ะ ผลผลิตก็ได้หลายขึ้นค่ะไร่ละตันขึ้นละค่ะ
พอใจ ไร่ละตัน
แม่นจ้ะ
พอใจบ่คะพึงพอใจบ่
ก็พอใจหลายอยู่ค่ะ จ้า
<laughs> ตะกี้นี่เฮาไปชมนะคะเราแวะชมข้าวที่บ้านเต็มบ้านเลยนะคะที่กำลังจะเอาออกไปจำหน่ายเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่การ์ตูนนะคะยังไงเราก็คงได้มาเยี่ยมบ่อยๆแล้วจะใช้ต่อไปไหมคะคิดว่า
จ้า จ้า จ้าใส่ต่อไปค่ะดีอยู่ค่ะ
ค่ะใช้ต่อไปแล้วก็สิเอาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเข้ามาเสริมพร้อมนะคะอย่างเช่นโฟซอยว่ามื้อนี้เฮาก็ได้มาแนะนำเนาะแล้วก็เป็นอ่าอะมิโนอีกตัวนึง
จ้า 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 ค่ะ
นะคะนอกจากเขาเราเฮ็ดหยังอีกนะคะ
เฮ็ดมันสำปะหลังจ้า
เฮ็ดมัน มื้อนี้เห็นว่าสั่งหัวชุดระเบิดหัวมันไปแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณแม่การ์ตูนนะคะ
จ้า
ที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ประสบการณ์ โฟร์ทรี ของเราเดี๋ยวครั้งหน้าพี่ก็คงได้มาเยี่ยมอีกนะคะ
จ้า จ้า
ขอขอบคุณมากค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย